รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาค่ะและตอนนี้นะคะเรายังคงอยู่กันที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจังหวัดระยองนั่นเองค่ะดำเนินการนะคะโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะที่นี่เนี่ยมีพื้นที่ถึง60ไร่ค่ะและมีพืชสมุนไพรนะคะกว่า509ชนิดค่ะโดยนะคะจัดกลุ่มในการรักษาเนี่ยถึง20กลุ่มอาการนั่นเองค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องฝนนะคะวันนี้น้องฝนจะพาบุ้งและคุณผู้ชมมาพบกับสมุนไพรอะไรไปพบกับน้องฝนสวัสดีน้องฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องฝนคะที่อยู่ตรงนี้แน่นอนว่าจะต้องเป็นพืชสมุนไพรแต่เป็นอะไรเอ่ย
วันนี้นะคะเราอยู่กับกระดังงาสงขลาค่ะ แน่นอนว่าเขาอยู่ในกลุ่มพืชหอมนะคะ ซึ่งดอกของเขาก็จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยนะคะ แก้อาการวิงเวียนศีรษะได้อย่างดี นอกจากนี้ค่ะ
อืม
ดอกของเขาสามารถนำไปต้มนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจได้อีกด้วยค่ะ นอกจากช่วยบำรุงหัวใจได้แล้วยังช่วยแก้ไข้ได้ด้วยนะคะ
อ๋อแก้ไข้
นอกจากดอกเขาแล้วนะคะ ก็ยังมีเนื้อไม้ของเขาค่ะสามารถนำไปต้มยานะคะ
ค่ะ อ๋อ
ช่วยขับปัสสาวะได้อีกด้วยนะคะ
แล้วเวลาที่น้องฝนบอกเมื่อสักครู่อะค่ะว่าเวลาเอาไปต้มเนี่ยคือเราต้องเอาไปตากแห้งก่อนไหม
ก็เอาไปตากแห้งด้วยได้ค่ะ แล้วก็นำไปต้มเหมือนชงเป็นชาก็ได้เช่นกัน
ค่ะ
ก็จะช่วยนะคะให้สดชื่น แก้วิงเวียนศีรษะได้อย่างดี
ค่ะ
บำรุงภายในร่างกายของเราค่ะ เช่นบำรุงหัวใจ บำรุงปอดนะคะ
อืม
ก็นำกิ่งของเขาค่ะไปตากแห้ง แล้วก็นำไปต้มยาได้ค่ะ
โอ้โฮเรียกว่าสมุนไพรตัวนี้เนี่ย ทำสรรพคุณค่อนข้างแบบเยอะมากๆเลยเหมือนบางคนเนี่ยปลูกไว้สวยๆปลูกไว้ที่บ้านประดับเฉยๆแต่ว่าไม่รู้ว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยสามารถที่จะนำไปต้มก็ได้เอามาดื่มหรือว่าจะช่วยลดอาการปวดหัวก็ได้ลดไข้
ใช่แล้ว
ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องฝนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะในครั้งหน้าบุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับสมุนไพรอะไรนะคะที่จะนำมาเป็นยาหรือมีสรรพคุณนะคะในการบำรุงรวมถึงรักษาเนี่ยต้องรอติดตามกับรายการ Chefปรุงยาทานอาหารให้เป็นยาค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
อมรินทร์ทีวี